สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เปิดมาผมก็เจ็บตัวเลยนะครับ ปัง <laughs> หัวชนคือ <laughs> โรงจอดรถนะครับ <laughs> ต้องมานั่งสลัดหัวไล่ความมึนงงอยู่พักหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้าถังเดี่ยวนะครับ เป็นแบบฝาหน้านะครับ ญาติให้มาจากทางกรุงเทพ ทีนี้คือมันเสียนะครับ คือมันไม่ปั่นแห้งนะครับ ผมก็จะเอามาตรวจสอบดูนะครับ เขาบอกว่าถ้าซ่อมไม่ได้ก็ให้ขายทิ้งไปเลยนะตอนนี้ผมก็บังเอิญอยู่คนเดียวนะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยก็ต้องเอาลงคนเดียวแล้วครับ แต่ตอนยกขึ้นนี่ยก2คนนะครับ หนัก หนักแทบจะยกไม่ไหวเหมือนกันตอนยกขึ้นนี่ เกือบยกไม่พ้นในกระบะท้ายนะฮะนี่ตอนเอาลงก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วครับ แต่มันมีวิธีครับ เดี๋ยวจัดท่าจัดทางก่อน กางเกงต้องให้มันทะมัดทะแมงสั้นๆนะครับ อย่าให้ไปเกาะเกี่ยวอะไรทั้งสิ้น เสื้อนี่ก็เหมือนกันผมไม่ได้ถอดโชว์พุงนะครับ เดี๋ยวเสื้อจะเสียนะครับ เดี๋ยวมันไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่เดี๋ยวขาด เนี่ยโอบไม่รอบเนี่ยมันยกไม่มีแรงยกแน่นอน ถ้าโอบไม่รอบ ผมก็ต้องไปหาเครื่องมือมานะครับ เครื่องทุ่นแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นสายน้ำเข้าเครื่องนะครับ สายน้ำเข้าเครื่อง เราก็เอาไปโอบแทนแขนเรานี่แหละครับ ให้มันรอบ ลองยกดูด้วยนะครับ แล้วก็ยกค้างไว้ แล้วก็ปล่อยลง เพื่อคำนวณเวลาว่าเราจะทนน้ำหนักได้แค่ไหนนะครับ พอที่จะเอาไปวางในที่ที่ต้องการได้ไหมนะถ้าพอรู้น้ำหนักแล้วก็วางนะครับ ระวังนะครับ ระวังมันจะไปทับไอ้นั่นของเรา <laughs> ขาดนะระวังให้ดีนะครับเวลาวางทีนี้ก็คำนวณท่าทางนะครับ รวบรวมสมาธิ ประมาณว่านักยกน้ำหนัก <laughs> รวบรวมสมาธิ แล้วก็จัดท่าจัดทางนะครับ ต้องลงต่ำนะครับ ไอ้จับโอบลงต่ำมันถึงจะมีแรงยก นั่นแหละครับ หลังตรงนะครับ พอยังไงหลังมันก็ตรงๆอยู่แล้ว ถังบังคับอยู่แล้วแหละครับ แต่มีเทคนิคพิเศษต้องถอยหลังนะครับ ห้ามเดินหน้านะครับ หนักมากๆเลยครับตอนนี้ ต้องถอยหลังห้ามเดินหน้า ถ้าเดินหน้าไปสะดุดอะไรแล้วก็ล้มคว่ำขมำหงายเลยครับ พอดีไม่ได้จัดที่จัดทางไว้ ทีนี้มันก็แคบๆไปหน่อยก็ต้องตอนลงนี่จะลำบากหน่อยนึง แต่ถ้าที่เตรียมที่ไว้แล้วก็ไม่มีปัญหา อันนี้บังเอิญมันฉุกเฉิน รีบเอาลงไปหน่อย วิธีการเอาลงก็แยกขาออกนะครับ ให้เครื่องเข้าไปอยู่ด้านในขาของเรานะครับ ทางขาออกนั่นแหละครับ แล้วก็ค่อยลูดลง อ้าว <laughs> ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ก่อนที่เครื่องจะลงพื้น ดังควากนะครับ ตูดขาดเลยครับ กางเกงตัวนี้ตูดขาดไปเลยนะต้องเดินไปเช็คในที่รับก่อน <laughs> ว่าจัดท่าจัดทางดีแล้วนะครับ แต่บังเอิญโชคดีครับไอ้กางเกงตัวนี้มันมี2ชั้นนะครับ มันขาดข้างในดังควากก็เลยกลับมาถ่ายทำต่อได้นะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือเครื่องไม้นะครับ ที่ใช้ทุ่นแรงเนี่ยสายน้ำเข้าเครื่อง <laughs> นี่แหละครับง่ายๆประสบการณ์เอามาแชร์กันครับ นะครับ ก็ซึ่งถือว่าเป็นเทคนิคและวิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับช่างนะครับที่ลูกน้องยังไม่มาหรือว่าทำคนเดียวนะครับ นะถ้าเกิดมีปัญหาในการที่จะยกของหนักๆลงจากรถ นะครับ ก็จะง่ายนะครับ ง่ายต่อการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพราะว่าเราจะได้พบกันอีกนะครับ มีเคล็ดลับเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะเครื่องซักผ้านะครับ ผมก็จะได้นำมาแชร์เป็นประสบการณ์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ